สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิ อุทยานแรก อุทยานป่าหินงามนะคะ ไปดูกันเลย
ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ท่านใดที่อยากชมสายหมอกในยามเช้า หรือพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้ที่นี่เลยนะคะ ท่านใดที่นำเต็นท์มาจะเสียค่าที่ สามสิบบาท หากท่านใดที่ไม่ได้นำเต็นท์มา สามารถติดต่อขอเช่าได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยค่ะ จะเสียค่าเช่าเต็นท์ สามร้อยสามสิบบาท และ สี่ร้อยสามสิบบาทพร้อมเครื่องนอนเลยนะคะ และสำหรับป่าสองข้างทางนี้นะคะ ก็จะเป็นป่าดิบแล้งค่ะ ป่าดิบแล้งนะคะ จะเป็นพืชที่ไม่ผ่านไฟเขียวค่ะ เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี พืชชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยตะกะแบก ไทร ยางนาและตะเคียนหินค่ะ
แค่นี้
ส่วนพืชชั้นล่างนะคะ จะปกคลุมไปด้วย ขิง ข่า และหญ้าหวานนั่นเองค่ะ ส่วนสัตว์นะคะ ก็จะเป็นสัตว์จำพวกเล็กค่ะ
โอ้
เช่น กระรอก กระแต กระต่ายป่า เป็นต้นค่ะ และยังจะมีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอีกนะคะ
กระต่าย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามแยกตัววายค่ะไปทางด้านซ้ายจะเป็นลานหินงาม
ดอกกระเจียวนี่ไงดอกกระเจียว
ไปทางด้านขวาจะเป็น จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวค่ะ เราจะพานักท่องเที่ยวไปที่จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวก่อนเลยนะคะ
มันเป็นตอนนี้เราอยู่ในห้อง
ครับ
ห้องที่เขาเปิดแอร์
ห้องมันแอร์เย็นมากใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปผาสุด
ทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานหินหน่อค่ะ
ลานหินหน่อ
ลานหินหน่อนะคะ จะมีหินทั้งหมดสามประเภทได้แก่
นี่ลานหินหน่อ โอ้โห หมอกลงกึม
หินภูพาน
โอ้โหสวย
หินพระวิหาร และหินภูกระดึงค่ะ
หินภูกระดึง
จะมีอายุราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงสอง ถึงสองร้อยสามสิบ ล้านปีนะคะ จะอยู่ในยุคจูราสสิก ไครทาสิก หรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ สิบห้าสายพันธุ์พบในประเทศไทย สามสิบ
หมอกเยอะมากค่ะ
สามสิบสายพันธุ์ค่ะ และพบในอุทยานของเรา
ตอนนี้เราก็จะไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ
สี่สายพันธุ์ค่ะได้แก่ดอกกระเจียวดินดอกกระเจียวแดง
อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัด
ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์ตอนบนเมืองค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
ดอกกระเจียว
ขอบคุณมัคคุเทศก์เก่งมากค่ะ ได้ค่ะ
หนาวมากกว่า
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ผาสุดแผ่นดิน อันนี้จะอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับทุกคน สมาชิกของเราวันนี้ แต่ อีกแล้ว ทุ่งดอกกระเจียวเดินไปอีกกี่ร้อยเมตร สามร้อยห้าสิบเมตรทางไปทุ่งดอกกระเจียวของเรา ไปครับสมาชิกครับ เพื่อน สามร้อยห้าสิบเมตรนะคะไปทุ่งดอกกระเจียวนะคะ เพราะนั้นจะไปภูกระดึง
เล่นมุกใช่ไหมเล่นมุก นึกว่าเล่นมุก
ทุ่งดอกกระเจียว อุ้ยระวังตกหลุม เขาเป็นแบบว่าแผ่นแผ่นแผ่น เอาแต่ กระแต กระแต ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานหินหน่อนะคะทุกคน มันลักษณะคล้ายๆหินที่ ตั้งขึ้นเป็นตั้งๆ เราอยู่กันที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินหนอ
ลานอะไร ลานหินหน่อ
นอนอ
<laughs> ไหนลูก หนูจะไปดูอะไรลูก ไปไหนครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ไม่รู้
พี่ก็ลืมแล้วเนี่ยหินอะไร
ลานหินงาม เส้นทางเดิน
มันคือกระจกแล้วแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้
อ๋อถ้าฟีฟ่า ฟีฟ่าไปทางซ้าย
ไหนอะไรบ้างคะลูก
หินฟีฟ่าไปดูไปดูหินฟีฟ่าไป
หินฟีฟ้าทางซ้ายหินถ้ำมองทางขวาครับ
ใช่
พูดอ่ะ
ไม่ใช่ฟีฟ่าไหม อ๋อแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ ไม่มีแหกไม่มีแหกเลย
ไม่ใช่ หลวงพี่มาศึกษาทางธรรมชาติเหมือนกัน แม่หนูค่อยๆเดินมาลูก ถึงแล้ว เราไปต่อกันที่อุทยานไทรทอง ข้างบนจะเป็นผาหำหดนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ไปที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะคะ ระวังลื่นนะคะ เห็นนี่ ตอนนี้เรากำลังจะไปกับทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งอีกห้าร้อยเมตร ทางไป มา
ตรงที่เยอะเลยเนาะ
อืม
ดูดิมีวิวนั่นด้วย มาฟ้าเขียนรูปไปเลย
วันที่สองของเราวันนี้ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา มอหินขาว จุดชมวิวหัวหน้า
อะไร
เราไปดูกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ก็หินขาว
หอหินขาวจังหวัดชัยภูมินะคะ มันมีลักษณะเป็นแบบไหนคะไกด์ ลักษณะเป็นแบบไหนครับ หินใหญ่ๆใช่ไหม
หินอันที่สองไม่เหมือนคนเลยอะ
ไหน อู้ใช่ เหมือนคนใช่ไหม อ๋อ เหมือนปากใช่ไหมอะ หินใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้
วิวสวยมาก
ตัวเล็ก
สี่คนแล้ว
ขึ้นไปแม่ถ่ายรูปให้เอาขึ้นไป
ลองรับได้ค่ะ
เอาอีกมุมนี้ด้วยสิ
อุทยานสุดท้ายของทริปนี้อุทยานแห่งชาติตาดโตน
น้ำตกตาดโตน
เราจะไปเล่นน้ำตกตาดโตนกันนะคะ
ไหนอยากลืมกลับจำเออ
นี่แต่ค่อยออกมาถ่ายป้ายแถวนี้ สมาชิกเล่นน้ำ
น้ำสีจะแดงๆหน่อยนะ เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะคะ แต่ก็เล่นได้อยู่ <laughs>
ไม่ เราอันนั้นไปหาเฮ็ดอะไร
ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าจ้า บ๊ายบาย